สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีตุล 1-15 พฤษภาคม 2567 มาดูกันนะคะว่าความรักของชาวตุลค่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะในช่วงนี้ค่ะดาวอาทิตย์นะคะอยู่ร่วมกับดาวประจำตัวของท่านนะคะ แล้วก็ดาวอาทิตย์เป็นมหาอุดด้วยนะคะ ชาวราศีตุลช่วงนี้คุณอาจจะมีโชคนะคะ มีในเรื่องของ ความรักเกิดขึ้นได้นะคะ รักใหม่ได้แต่ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะสำหรับบางท่านนะคะบางท่านใครก็ตามที่มีปัญหาความรักก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์หรือระวังคนที่ ไม่ใช่คู่เข้ามาด้วยนะคะใครที่มีปัญหาส่วนคนโสดเนี่ยอาจจะมีโอกาสมากๆเลยในเรื่องของความรักนะคะทีนี้เรามาดูกันค่ะชาวตุลนะ เป็นยังไงบ้าง15วันนะคะ คู่รักครอบครัวค่ะ ช่วงนี้งานเยอะ งานเข้ามาหลายทิศทางแล้วก็ช่วงนี้บางคู่รักนะคะบางครอบครัวชาวราศีตุลคุณมีในเรื่องของต้องเร่งเคลียร์งานเร่งสะสางงานเร่งปั่นงานเพื่อที่จะได้รับเงินนะคะและก็บางท่านช่วงนี้เป็นช่วงของการโกยเงินด้วยนะคะช่วงนี้เป็นช่วงของการโกยเงินใครรอข่าวดีบางสิ่งบางอย่างจะมีโอกาสนะคะจะมีโอกาสมากๆหรือหมายถึงความสำเร็จที่จะทำงานส่งมอบกับลูกค้าได้นะคะหรือความสำเร็จในบางสิ่งบางอย่างได้ชาวราศีตุลบางท่านมีโอกาสดวงโยกย้ายนะคะ โยกย้ายตรงนี้อาจจะโดนคำสั่งฟ้าผ่าหรืออาจจะมีอะไรที่ว่าทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะ มันเป็นความวิตกกังวลก็ได้เพราะบางท่านโดนโยกย้ายนะคะแต่การโยกย้ายตรงนี้มันอาจจะนำพาสิ่งดีๆมาสู่คุณในวันข้างหน้านะคะของชาวราศีตุลมันมีเงื่อนไขอะยกตัวอย่างให้ฟังว่าบางท่านเนี่ยอาจจะมีโอกาสในลักษณะที่ว่าอ่ะมีคำสั่งมามีเรื่องมานะคะมีการเปลี่ยนแปลงมานะคะโยกย้ายไป แผนกใหม่ได้ไปสาขาใหม่ได้หรือไปบุกเบิกอะไรใหม่ๆได้อย่างเงี้ยนะคะเพราะบางท่านแค่ยกย้ายภายในองค์กรนะคะก็จะมีโอกาสตรงนี้นะคะแต่เราก็มองว่าบางครั้งบางคราวคุณจะรู้สึกว่า งานที่เราไม่เคยทำแผนกที่เราไม่เคยทำเราจะทำได้ดีไหมความรับผิดชอบของเรานะคะแต่ตรงนี้เขาเรียกว่าคือโอกาสค่ะ คือโอกาสพัฒนาตนเองโอกาสใหม่ๆโอกาสที่คุณจะต้องอาจจะต้องลองนะคะส่วนชาวราศีตุลช่วงนี้บางท่านมีเกณฑ์การเดินทางนะคะชีพจรลงเท้านะ บางท่านมีโอกาสได้เดินทางร่วมกับญาติญาติภายในบ้านได้หรือเดินทางไปติดต่อเดินทางติดต่อ เขาเรียกว่าพบปะญาติเก่าได้อารมณ์ประมาณแบบนั้นชาวราศีตุลค่ะ ใครรองานอยู่ เราก็มองว่าช่วงนี้คุณวิ่งเต้นอยู่นะคะคุณอาจจะมีการวิ่งเต้นหรือการติดต่องานใหม่ๆนะคะหรือการไถ่ถามงานใหม่ๆนะคะแต่บางท่านนะคะบางท่านก็กำลังจะได้โอกาสได้ข่าวดีหรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณมีโอกาสในเรื่องของงานใหม่แต่คุณก็รู้สึกว่าไม่แน่ใจว่างานใหม่เนี่ยเงินเดือนจะมีความมั่นคงไหมบางท่านก็กังวลตรงนี้นะคะส่วนชาวตุลช่วงนี้ค่ะ ในบ้าน อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะชาวราศีตุล เกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่ใกล้ตัวใกล้ชิดนะคะ ใครก็ได้ที่เป็นผู้ใหญ่ใกล้ตัวคนใกล้ตัวคนในบ้านระวังค่าใช้จ่ายนิดนึงแล้วก็ชาวราศีตุลปัญหา บางปัญหา เอกสารบางเอกสารก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะปัญหาไปในเรื่องของเอกสารบางเอกสารแล้วก็ช่วงนี้บางท่านก็อาจจะมีในเรื่องของความเครียดความวิตกกังวล การเปลี่ยนแปลงของตัวเองเพราะว่ามันจะกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เพราะว่าดาวพฤหัสไปอยู่ภพมรณะ นะคะการเงินช่องทางรายได้ใหม่ๆเกิดขึ้นการทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะคะของชาวตุล โอเค นอกนั้นความเครียดของคุณก็ไม่น่าจะมีอะไรมันมีแต่เรื่องของงานทั้งนั้นเลยสำหรับคู่รักครอบครัว นะคะมีแต่เรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆงานใหม่ๆแต่บางครั้งบางคราวคุณก็ยังไม่กล้าที่จะ move on หรือบางครั้งบางคราวคุณอาจจะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเพราะบางคนต้องไกลบ้านบางคนต้องมีโอกาสแบบไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลอย่างนี้เนี่ยนะคะบางคนก็ยังหรือมองเห็นว่าอ่ะบางคนก็ยังเสียดายที่เก่าก็มีโอกาสความเป็นไปได้หรือต่อให้แม้แต่กระทั่งไม่ได้เสียดายที่เก่าแต่บางท่านน่ะได้ข่าวดีงานใหม่มาละแต่ก็ยังจะออกจากที่เก่าไม่ได้มันเป็นแบบนี้นะคะเพราะว่าเรามองว่าตรงนี้มันตกตำแหน่งในเรื่องของการงานทั้งนั้น แล้วก็ชีพจรลงเท้าด้วยช่วงนี้ของชาวราศีตุลบางบ้านบางครอบครัวก็อาจจะมีเกณฑ์เดินทางเที่ยวพักผ่อนได้ถ้าไม่ใช่ไปเกี่ยวข้องกับงานนะคะแล้วก็มีในเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะนะคะค่าใช้จ่ายบ้านค่าใช้จ่ายใน เรียกว่า คนรอบข้างคนใกล้ตัวนะคะแล้วก็ถ้าเป็นค่าใช้จ่ายในลักษณะการลงทุนต่อยอดอะไรของคุณอันนั้นก็ว่าไปอันนั้นก็ถือว่าเป็นความโชคดีของคุณนะคะธุรกิจกิจการมันจะมีความก้าวหน้านะคะบางท่านก็มีการต่อยอดบางท่านอยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยากจะเรียนรู้งานอะไรใหม่ๆระบบอะไรใหม่ๆหรือการเรียนรู้ นะคะหรือการลงทุนการทำงานการนำเข้าการส่งออกงานออนไลน์งานทางไกลก็จะโดดเด่นด้วยเช่นกัน <coughs> ใครที่ทำงานสายราชการช่วงนี้ หรือทำงานในองค์กรในลักษณะที่คุณออกงานไม่ได้นะคะช่วงนี้คุณอาจจะได้โดนคำสั่งอะไรสักอย่างหนึ่งหรือมีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะของชาวราศีตุล สำหรับผู้ที่มีประเด็นค่ะจะเก็บไพ่สละสำหรับผู้ที่มีประเด็นในบางท่านนะคะในบางท่าน ช่วงนี้ แค่ระมัดระวังในอารมณ์ความฉุนเฉียว หรือช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของลักษณะแบบว่า ทำอะไรก็แล้วแต่นะคะมันเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมปัญหาบางปัญหาคู่ไม่ค่อยจะช่วยอารมณ์ประมาณแบบนั้นได้ หรือบางท่านค่ะไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขามีคนอื่นได้ มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่โดนแบ่งใจนั่นแหละนะคะหรือ บางท่าน มีการห่างเหินกับความรักนะคะ เพราะอาจจะห่างเหินด้วยหน้าที่การงานก็แล้วแต่อาจจะมีการห่างเหินในความรักแล้วก็มีเรื่องของการไม่เข้าใจกันในเรื่องของความรักด้วยนั่นคือบางท่านและก็ในบางเคสอยู่ดีๆมีเรื่องเครียดปุบปับขึ้นมาเกิดขึ้นนะคะเรื่องเครียดตรงนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่า บางทีมันเป็นภาวะสะสม ระหว่างคุณกับเขาปัญหามันเกิดขึ้นบ่อยๆปัญหามันไม่ได้คลี่คลายนะคะมันยืดเยื้อนั่นแหละค่ะช่วงนี้มันเป็นการตัดสินใจของคุณด้วยจะอยู่หรือจะไปหรือจะเลือกที่จะ ในเมื่อใจของเขาไม่ได้มากับเราเต็มตัวเราอยากจะปล่อยไปดีไหม มันยากไปไหม นะคะมันจะไปต่อเนี่ยมันจะปัญหาเยอะขนาดไหนนั่นแหละค่ะความเครียดของคุณช่วงนี้มาเต็มๆเลยนะคะสำหรับคนที่มีปัญหามีประเด็น มาดูคนของคุณค่ะชาวตุล คนที่มีประเด็นนะคะความรักเนี่ยอาจจะสลับตำแหน่งกันได้นะคะระหว่างผู้กระทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำ อุ้ย ฝั่งคุณก็ขึ้นฝั่งเขาก็ขึ้นไม่ใครก็ใครคนหนึ่งมีโชคอะนะคะไม่ใครก็ใครคนหนึ่งมีโชคแล้วล่ะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าเขารู้สึกถึงความอึดอัด เขารู้สึกถึงความรักที่เอ๊ะทำไมมันมีแต่ปัญหาอุปสรรคไปหมดเลยเขาอาจจะอยากจะเอาตัวเองออกมาจากปัญหาอุปสรรคก็ได้เขาก็ต้องการใครสักคนหนึ่งที่เหมาะสมแล้วก็คู่ควรก็ได้ณปัจจุบันหรือณปัจจุบันเขากำลังคิดตัดสินใจอยากจะมีทางเลือกอื่นได้ทั้งนั้นเพราะปัญหาคุณกับเขานะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าเขามีคนอื่นที่เป็นปัญหาคุณกับเขาก็ได้นะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะคะหรือตรงนี้อาจจะเป็นฝ่ายคุณกระทำถ้าเป็นฝ่ายคุณกระทำแน่นอนค่ะเขาต้องไปรับรู้อะไรมาแน่ๆ นะคะว่าคุณมีคนอื่นที่ยังพัวพันอยู่ ส่วนถ้าตรงนี้เอาเป็นว่าชีวิตของเขาตอนนี้ คุณไปสลับกันตำแหน่งกันเอาเองนะ เขาอยากจะมีทางเลือกอื่นแล้วแหละ เท่าที่เห็นนะคะเขาอาจจะรู้สึกว่าทางเลือกอื่นน่าจะเหมาะสมกว่าน่าจะเข้ากันได้ดีกับชีวิตของเขาน่าจะเข้ากันได้ดีกับครอบครัวเขาน่าจะเข้ากันได้ดีกับสถานะชีวิตความเป็นอยู่สังคมนะคะอารมณ์ประมาณแบบนั้น เพราะว่าเรามองว่าระหว่างคุณกับเขาอะมันมีอะไรที่มันเป็นอุปสรรคมากๆเลยเป็นปัญหามากๆเป็นความอึดอัดเป็นความที่แบบว่ามันยื้อกันหรือเป็นความที่ว่ามันไม่สบายใจหรือเป็นปัญหาสองคนนะคะหรือปัญหาสองคนที่ไม่เข้าใจกันก็ได้ นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ความเป็นไปได้สูงมากที่เขาอยากจะเลือกที่จะเริ่มต้น คุยกับใครก็ได้ที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะคุยที่รู้สึกว่าอีกหนึ่งฝั่งเหมาะสมกว่าแล้วสบายใจนะคะ มาดูความในใจของชาวตุลค่ะ ความในใจของชาวตุลนะคะ อยากจะปล่อยวางแล้วว่า อยากจะค้นพบแสงสว่างปลายทาง อยากจะเอาตัวเองออกจากปัญหาที่ทำไมตัวเองไม่ยอมออกจากปัญหาสักทีหนึ่ง แล้วก็บางคนที่ไม่ได้ออกจากปัญหาเพราะคุณยังมีความรู้สึกว่าคุณยังผูกพันกับเขาคุณยังรู้สึกว่าคุณยังเสียดายเวลาที่เคยรักเขานะคะแต่ทั้งที่ในใจลึกๆแล้วอยากจะปลดปล่อยอยากจะปล่อยวางมากๆและอีกอย่างหนึ่งค่ะบางท่านอยู่ในปัญหาของความรักที่ตัวเองไม่สามารถกระทำการอะไรใดๆได้เลยไม่สามารถแก้ไขอะไรใดๆได้เลย นะคะทั้งที่รู้ว่า ตรงเนี้ยอยากนะ แล้วก็ทั้งที่รู้ว่าตรงเนี้ยมันเป็นการเสียเวลาด้วยนะคะเพราะว่าบางท่านไปรักคนที่เขามีเจ้าของก็มีนะคะ หรือบางท่านอยู่ในปัญหาที่ว่าหนึ่งอุปสรรคขวากหนามระหว่างคุณน่ะต่อให้เขาไม่มีเจ้าของ แต่มันเป็นปัญหาของสองคนที่ไฟกันและปัญหาของบุคคลรอบข้างเข้ามาเกี่ยวหรือปัญหาของสังคมหรือปัญหาของญาติพี่น้องหรือปัญหาของสถานะ นะคะเข้ามาเกี่ยวข้องเรามองว่าในใจของคุณรู้สึกได้แล้วแหละว่าตอนนี้คุณอยากจะ มันเหมือนกับว่าฉันทำอะไรไม่ได้แล้วอะแต่ ก็ยังมีหวัง นะคะก็ยังมีหวังทั้งที่ว่าการเปลี่ยนแปลงมันเริ่มต้นไปแล้วนะคะก็ยังหวังว่าเขาจะกลับมาเป็นคนเดิมไหมอารมณ์ประมาณนั้นส่วนใครที่ยังอยู่ในปัญหาคุณก็ยังใช้ความพยายาม ที่จะทำให้ความรักของคุณมันดีขึ้นแต่ในขณะช่วงนี้ ช่วงจังหวะนี้มันเป็นช่วงจังหวะของ มันค่อนข้างจะเป็นอุปสรรค ค่อนข้างจะต้องใช้ความพยายามมากสักหน่อยถ้าใครอยากจะให้เขาหวนกลับคืนมานะคะแต่เราก็มองว่าในใจของชาวราศีตุลคุณเริ่มรู้สึกได้แล้วแหละว่าเริ่มหมดหวังหมดหวังหมดหวังอารมณ์ประมาณนั้น ทีนี้มาดูของเขานะคะเป็นยังไงบ้างชาวตุล แล้วก็ในบางเคสอะ มีอุปสรรคขวากหนามตรงที่ว่าคุณมีคู่แข่งแล้วแหละ คุณกำลังรู้สึกว่าเขากำลังเลือกแล้ว นะคะหรือกำลังจะมีทางเลือกแล้ว เขาต้องการคนที่คู่ควรค่ะ เขาต้องการใครก็ได้ที่เหมาะสมกับเขาที่สามารถสร้างอนาคต นะคะหรือใครก็ได้ที่สามารถร่วมสร้างความเจริญร่วมกัน นั่นคือความในใจของเขาและตรงนี้ก็หมายถึงว่าเขาเริ่ม มีใจหรือมีอารมณ์ความรู้สึกว่าหวังได้กับการที่เขาไปติดต่อกับคนอื่นและในบางเคสที่จบไปแล้วเขาเริ่มไปชัดเจนกับคนอื่นแล้วค่ะเป็นการเปลี่ยนแปลงกับคุณโดยสิ้นเชิงนะคะหนึ่งการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันหมดเยื่อใย นะคะเพราะตอนนี้เขากำลังจะไปเริ่มต้นมีความสุขหรือเขากำลังจะมีโอกาสมีใครสักคนหนึ่งก็ได้หรือการความสุขของเขาหมายถึงใครเขาอาจจะไปชัดเจนที่จะเป็นตัวจริงเสียงจริงกับคนอื่นได้หรือตรงนี้เป็นคนของเขามาก่อนหน้านี้ก็ได้ค่ะที่เขายังมีพันธะที่ไปไปมามาสุดท้ายที่สุดแล้วคนคนนั้นก็ต้องเหมาะสมที่สุดนะคะ คนโสดรอแป๊บหนึ่งนะคะ ทำดีที่สุดแล้วชาวตุลพยายามที่สุดแล้วประคบประหงมที่สุดแล้วแต่สุดท้ายก็เหมือนกับคนพายเรือในอ่าง สรุปสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์มันก็วนลูปเดิมนะคะต่อไปนี้ค่ะเขาฟ้องมาว่าในเมื่อเราทำดีที่สุดแล้ว เราก็ไม่ท้อง่ายๆหรอกการเริ่มต้นใหม่มันก็ไม่ได้ยากเกินไปแล้วมันก็ไม่ได้สายเกินไปสำหรับชาวราศีตุลเพราะคุณรู้สึกได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันพอแล้วอะนะคะทำดีที่สุดคำว่าทำดีที่สุดเกิดขึ้นกับคุณพยายามที่สุดเกิดขึ้นกับคุณทำเท่าไหนก็ได้เท่านั้นแล้วมันก็ไม่เห็นมีอะไรที่ดี นะคะสุดท้ายก็ต้องกลับมารักตัวเองมาจัดการชีวิตของตัวเองเพราะตัวเองรู้สึกว่าชีวิตของคนเราย่อมเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ นี่ค่ะชาวราศีตุลไพ่สรุปบอกมาแบบนี้ วันใดวันหนึ่งที่คุณเริ่มต้นใหม่ได้คุณจะรู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอกอดีตมันก็คือการเรียนรู้ความเจ็บช้ำมันก็คือการเรียนรู้ คือบทเรียนนะคะบทเรียนที่ต่อให้มันฝังใจแต่เราก็พร้อมที่จะเลือกเริ่มต้นใหม่เสมอเพราะวันข้างหน้าคุณยังมีโอกาสมีใครสักคนหนึ่งเข้ามารักคุณด้วยความจริงใจไม่ใช่รักด้วยผลประโยชน์นะคะ มาดูชาวโสดกันค่ะว่าชาวโสดจะเป็นยังไงบ้าง ชาวโสดช่วงนี้ น่าจะมีโอกาสได้พบรักนะคะ มาดูกันก่อนนะ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่เวลาอันไกลแหละ นะคะไม่ช้าไม่นาน เขาฟ้องมาว่าชาวโสดค่ะ พร้อมเริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะ นะคะแต่ยังไม่อยากจะพร้อมที่จะชัดเจนกับใครชาวโสดนะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า หรือคุณมีคนเข้ามาคุยมีคนมาหลงเสน่ห์คุณอยู่แล้วค่ะแต่คุณรู้สึกว่าคุณก็ยังอยากจะเลือกนะคะยังอยากจะเลือกหรือยังไม่อยากจะคิดถึงอนาคตหรือยังไม่อยากจะหวังอะไรหรือยังไม่อยากจะคิดอะไรมากมายเอาแค่วันนี้คุยแบบ happy สบายใจก็พอนะคะดูดูกันไปก็พอแล้วถ้ามันชัดเจนแล้วเดี๋ยวมันก็จะชัดเจนเองอารมณ์ของคุณจะประมาณแบบนั้นเพราะว่าบางท่านที่ผ่านมาในอดีต เคยสูญเสียคนที่รัก นะคะเคยสูญเสียเคยจากจากคนที่รักหรือเคยผิดหวังจากคนที่รักมาแล้วต่อไปนี้จะตัดสินใจให้กับใครสักคนหนึ่งที่คุณจะต้องชัดเจนอ่ะไม่ใช่เรื่องง่ายละ นะคะก็เลยมองว่าชาวราศีตุลอ่ะคุณก็ขอคุยอารมณ์ประมาณว่าอ่ะมีคนเข้ามาฉันก็คุยแหละฉันก็บริหารเสน่ห์แหละจนกว่าจะพบคน perfect ชาวตุลชอบคน perfect นะคะ ชอบคนที่ส่งเสริมกันและกันนะคะ ชอบคนที่เป็นคนที่มีความสำเร็จในเรื่องของงานหรือชอบคนเก่งนะคะตรงนี้ ไม่ช้าไม่นานก็จะต้องได้พบค่ะชาวตุล เพราะเขาฟ้องมาอยู่แล้วคุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่ ส่วนบางท่าน นะคะส่วนบางท่านการเริ่มต้นใหม่ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าได้ทั้งใหม่ทั้งเก่าเข้ามาหรือเปล่า นะคะเพราะตรงนี้เขาฟ้องมาค่ะว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณน่ะมีทั้งใหม่ทั้งเก่าเลยค่ะบางคนน่ะ ส่วนบางคนก็ไม่ต้องการหรอก บางคนก็ไม่ได้ต้องการถ้าคนเก่าเข้ามาน่ะ แล้วก็บางคนมีคนเก่าเข้ามาจะพยายามตื้อด้วยนะคะพยายามติดต่อคุณด้วยนะคะคนเก่า แต่เรามองว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วเขาก็อาจจะรับทราบแหละว่า อ่ะ คุณก็อยากจะเริ่มต้นรักใหม่ นะคะถ้าเป็นคนเก่าเข้ามานะคะ ส่วนบางท่านไม่ได้มีเรื่องของคนเก่าเลยค่ะตรงนี้เขาก็ฟ้องมาว่าความสัมพันธ์ครั้งใหม่จะส่งผลความสุขให้กับชาวราศีตุลค่ะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะเขาคนนี้นะคะ อย่างน้อยๆดูแลได้ห่วงใยได้มีความรู้สึกอบอุ่นใจที่เขาเป็นกังวลเป็นห่วงใยนะคะบางท่านจะได้พบรักแบบนี้มากๆและถ้าเป็นความรักแบบนี้มันเป็นความรักดีนะคะ เป็นความรักที่ฝ่ายตรงข้ามเข้ามาห่วงใยนะคะไม่ใช่เป็นความรักพอมีแฟนแล้วเหมือนไม่มีแฟนอะ รักครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ บางท่านโชคดีได้พบรักต่างถิ่นแดนไกลนะคะ บางท่านโชคดีได้พบรักในลักษณะที่ว่าการติดต่อกันทางไกลหรือการไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลอะไรก็แล้วแต่ นะคะเป็นทางเลือกใหม่ค่ะเขาก็อยากจะให้คุณเป็นทางเลือกใหม่ด้วยถ้าเขาได้พบเจอคุณอารมณ์ประมาณว่า เขาก็อยากหวังนะ ว่าอยากจะชัดเจนกับคุณในวันข้างหน้าถึงแม้ว่าเขาอาจจะรู้ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่าจริงจังกับงานหรือไม่ค่อยจะสนใจในเรื่องของความรักหรือแม้แต่กระทั่งว่าในเรื่องของความรักต้องใช้ระยะเวลาขนาดไหนก็ตามเรามองว่าเขาก็พยายามค่ะนะคะตรงนี้นะ ความรักมาค่ะชาวตุล ใครยังไม่เจอไม่ช้าไม่นาน บางท่านพบรักจากการไปทำงานไกลๆบางท่านพบรักจากการยกย้ายเปลี่ยนแปลงงาน แต่ตรงนี้มันจะไปติดต่อเกี่ยวข้องกับงานนะคะ ไม่ค่อยจะไว้เนื้อเชื่อใจใครง่ายๆเวลาจะมีคนเข้ามาจีบ ก็ยังเป็นเขาเรียกว่าอารมณ์ประมาณว่าก็ยังหวงพื้นที่ส่วนตัวอยู่ นะและที่สำคัญค่ะบางคนก็โลเลด้วยเพราะบางคนมีทั้งใหม่ทั้งเก่าเข้ามาเลยค่ะ นะคะตรงนี้ แล้วก็บางเคส อยากจะบอกว่า ต่อให้มีเก่า พยายามจะมองในมุมมองว่าต่อให้มีเก่าแต่ความรู้สึกมันได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วคุณอยากจะเลือกเริ่มต้นใหม่มากกว่าแต่การเริ่มต้นใหม่มันก็ยังไม่ได้เสถียรซะทีเดียวยังไม่ชัดเจนซะทีเดียวเพราะเรื่องของความรักเป็นเรื่องรองในชีวิตในช่วง15วันนะคะนี่คือเรื่องราวของชาวโสดแล้วก็อีกอย่างบางท่านหวงตัวเองมากๆหวงโสดนะคะหวงโสด บางท่านเป็นกังวลว่าที่เข้ามาคุยอ่ะเขามีกิ๊กกักคนอื่นอยู่หรือเปล่าอารมณ์ประมาณแบบนั้น นะคะ หรือตรงนี้อาจจะหมายถึงเป็นการคุยแบบสบายใจไปก่อนยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับใครใดๆทั้งสิ้น คนที่เข้ามาหาชาวราศีตุลต้องใช้ความพยายามมาก นะความพยายามทำให้คุณได้รู้สึกว่าเฮ้ย ทำให้คุณรู้สึกว่า ความรักตรงนี้ต้องมาส่งเสริมอะไรกันและกันนะคะเรามองว่ายังไงก็น่าจะมีเรื่องของการส่งเสริม โอเค ไม่ช้าด้วยค่ะไม่นานค่ะชาวราศีตุลจะพบรัก แต่ยังอยู่ในพื้นฐานของยังไม่ได้หวังอะไรยังไม่ได้วางแผนอะไรยังไม่ได้คิดอะไรอนาคตไกลๆคิดแค่วันนี้พรุ่งนี้คิดถ้าคุยกันก็คุยกันไปนะคะ การเรียนรู้การศึกษาดูใจ คือสิ่งสำคัญ อดีตเป็นบทเรียนค่ะเต็มๆนะคะอดีตมันฝังใจเป็นบทเรียนมากการจะเปิดใจให้กับใครก็ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นจุดเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างมันยังเป็นมิตรภาพถ้ามีคนเข้ามาทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลามากๆเพราะยังไม่ได้นึกถึงอนาคตมากๆนะคะเรามองว่าคุณยังไม่ได้นึกถึงหรอกเรามองว่าคุณมีอะไรที่มันตำใจคุณอยู่ นะการจะตัดสินใจให้กับใครก็ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายและอีกอย่างหนึ่งคุณจะรู้สึกว่าถ้าคู่รักถ้าเจอรักไม่ดีฉันก็ไม่อยากจะรักเพราะฉันก็รู้สึกว่าฉันก็อยู่ได้ฉันก็สตรองฉันก็เข้มแข็งดีถ้าเจอความรักต้องเจอความรักที่ดีต้องเจอความรักที่ส่งเสริมกันต้องเจอความรักที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ต้องมานั่งบั่นทอนใจนะคะเพราะที่ผ่านมาเสียเวลามาแล้ว โอเคนี่ก็คือความรัก15วันเพราะฉะนั้นก็เลยมองในมุมมองของชาวโสดว่ามีรักเข้ามานะคะบางท่านแต่ก็ยังอยู่ในช่วงของจังหวะ กันยังไปไม่ถึงไหนนะคะยังไปไม่ถึงไหนหรือเป็นการคุยกันไปเรื่อยๆแบบนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก็ขอให้ชาวตุลค่ะนะคะชาวตุล ดาว พฤหัสย้าย นะคะดาวพฤหัสย้ายเนี่ย การเปลี่ยนแปลงมานะคะโดยเฉพาะ สังคม การติดต่อผู้คนใหม่ๆอะไรใหม่ๆนะคะแล้วก็ชาวตุลก็ ระวังในเรื่องของคนใกล้ตัวเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยนะคะดาวพฤหัสย้ายเนี่ยแต่ในความรักช่วงนี้มันก็บ่งบอกลักษณะแบบนี้แหละบ่งบอกว่าลักษณะก็คุยกันไปนะคะแล้วก็บางท่านได้ติดต่อสังคมใหม่ๆงานที่ใหม่ๆก็จะได้พบรักเช่นกันช่วงนี้กำลังจะทยอยลงคลิปพิเศษก็ไปติดตามกันได้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณมากๆ FC ที่ยัง รับฟังรับชม FC ใหม่ด้วยขอขอบคุณมากๆที่ส่งกำลังใจเข้ามา ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จ แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะใครต้องโยกย้ายงานก็ขอให้พบงานที่ดีขอให้พบงานที่คุณรู้สึกว่ามันจะต้องมีความเจริญก้าวหน้าความสมหวังและก็ที่สำคัญขอให้คุณรับโชครับทรัพย์ด้วยนะคะเพราะช่วงนี้ชาวตุลจะมีโชคด้วยค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ